สวัสดีวันศุกร์นะครับ วันนี้แอดก็ จะมานะครับเทสนะครับ ผลหวยยี่กี่นะครับ ซึ่ง เป็น ผลของ วันที่ 2 มีนานะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับตามที่ แอดได้สังเกตดูนะครับ ก็พบว่านะครับ แอดจะมาให้เทคนิคง่ายๆก็คือตัวเลขซ้ำนะครับ ตัวเลขซ้ำกับตัวที่เลขเบิ้ลนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ อย่างงวดที่4นะครับ รอบที่4นั้นเนี่ย ออก 83 นะครับ 83 ทั้งบนและล่างนะครับ <coughs> เราถือว่าเป็นเลขซ้ำนะครับ ดังนั้น ให้ รูด 19 ประตู 8 และ 3 นะครับ เห็นไหมครับ ผลมานะครับ 2 ตัวเลยนะครับ ต่อมาครับ เลขบนสังเกตนะครับ 11 นะครับ 11 แทง 1 ครับ แทง 1 นะครับ รูด 19 ประตูนะครับ หรือใครจะ แทง 13 ด้วยก็ได้นะครับ ก็นะครับ ก็มานะครับ 3 ก็มา 1 ก็มานะครับ ต่อมาครับ รอบที่3นะครับ เป็นรอบที่7นะครับ อันนี้ ไม่เข้า นะครับ รอบนี้ไม่เข้า ดังนั้นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเราดูเลขซ้ำกับดูเลขเบิ้ลนะครับ ภายใน3รอบนะครับ ภายใน3รอบนะครับ มันจะต้องมาประมาณ2รอบนะครับ ทีนี้ต่อมาครับ 11 มาอีกครับ ในรอบที่8นะครับ 11 มาอีกครับ ดูนะครับ 11 มาครับ แทง 1 ครับ รอบที่9นะครับ ไม่เข้า นะครับ แต่นะครับ อย่าลืมว่าแอดบอกแล้วครับว่า3รอบนะครับ 3รอบ รอบที่2นะครับ ก็คือเป็นรอบที่9มาเลยครับ 11 บนครับ 13 ล่าง ดังนั้น เข้า3เลยครับ 3 เด้งเลย ตอนนั้นแทง1ต่อครับ เพราะว่า1เป็นเลขเบิ้ลใช่ไหมครับ เราใช้หลักการนี้นะครับ1เป็นเลขเบิ้ลแทง1ครับ1ตัวเดียวเลยนะครับ รูด19ประตู เห็นไหมครับ มานะครับ1มานะครับ งั้นรอบที่3ครับ รอบที่3แทง1อีกครับ แทง1ครับมาติดบนครับ รอบที่3ยังมานะครับ ต่อมาครับ รอบที่4ก็ยังมาอีกครับมาติด17มาอีกนะครับติดบนมาอีก อันนี้คือ แอดเอา ผลของ วันที่2มาให้ดูนะครับซึ่ง ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลกับเลข ซ้ำนะครับ ถ้ามันออกซ้ำกันหรือเลขเบิ้ลนะครับให้ ตามตัวที่เบิ้ลหรือตัวที่ซ้ำนะครับ ไม่เกิน3งวดนะครับไม่เกิน3รอบ นะครับ โอเคนะครับก็ฝากติดตามช่อง TISA พารวยด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมี EP ต่อไปเดี๋ยวจะฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ